สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ดีแล้วที่รู้จักเอาตัวรอด ผมเขียนเตือนด้วยความบริสุทธิ์ใจไปว่า คดีป่วยทิพย์ของทักษิณจะเป็นหายนะของทุกคนที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือทักษิณให้พ้นโทษ โดยการทำลายกฎธรรมาภิบาลและมันจะย้อนกลับมาทำลายตนเองโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข มีนักการเมืองหลายคนติดคุกแทนคนตระกูลชิน และมีนักการเมืองหลายคนถูกเขี่ยทิ้งเมื่อหมดประโยชน์ มีนักธุรกิจหลายคนชื่อเสียงป่นปี้และมีนักธุรกิจหลายคนถูกใช้ให้เป็นแค่สะพานให้เหยียบข้ามเดินเท่านั้น ไม่มีใครมีจุดจบดีสักคนจากการเสียสละให้กับทักษิณ ภาพการล่มสลายลงของตระกูลชินชัดเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทักษิณถูกกักตัวเอาไว้ลงโทษในประเทศห้ามออกนอกประเทศ ต้องถูกขังดองเอาไว้ในประเทศจนตาย และทักษิณจะถูกนำไปเข้าคุกเพื่อให้เกิดรอยมลทินไปตลอดชีวิต ที่หมดสิทธิ์เล่นการเมืองไปตลอดชีวิตเช่นกัน แพทองธารชินวัตรใช้งบประมาณภาษีประชาชนที่คาดว่าจะหลายร้อยล้านบาท แค่อ้างไปดูงานที่อังกฤษ สุดท้ายก็ไปโผล่เยี่ยมน้าสาวอย่างยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี คล้อยหลังไม่นานศาลปกครองสูงสุดก็มีคำพิพากษาออกมาให้ยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าเสียหายต่อความผิดในนโยบายรับจำนำข้าว ที่ 10,028 ล้านบาท และต้องติดคุกอีก 5 ปี ที่ชี้ชัดเจนว่าอนาคตทางการเมืองและการกลับบ้านของยิ่งลักษณ์น้องสาวของทักษิณจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกตลอดชีวิต และคดีอาชญากรรมทางการเมืองของยิ่งลักษณ์จะเป็นรอยบาปติดตัวไปตลอดชีวิต ถึงความเสื่อมสลายลงของคนในตระกูลชินวัตร ที่มีชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งในตระกูลชินวัตรที่มีประวัติฉ้อโกงตามติดนายทักษิณเป็นคนที่สอง และแน่นอนว่า เมื่ออำนาจของทักษิณมืดดับลงมีโอกาสสูงมากที่แพทองธารลูกสาวของทักษิณอาจโดนคดีในความผิดแจกเงินในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ที่ทำให้รัฐเสียหายและผิดวินัยการคลัง และกระทำให้ธนาคารของรัฐเสียหายอย่างร้ายแรงและอาจรวมไปถึงอีกหลายคดีทั้งเรื่องหุ้นก่อนเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และอาจซ้ำรอยพ่อกับน้าสาวคือหนีออกนอกประเทศจากหลายคดีที่จะผุดขึ้นบานเป็นดอกเห็ด และดูเหมือนว่าคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดต่อยิ่งลักษณ์และการถอนตัวของทุกฝ่ายทางการเมืองในการช่วยเหลือทักษิณในคดีป่วยทิพย์ ได้ส่งผลกระเพื่อมไปถึงท่าทีของนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีกลาโหมผู้อ่อนด้อย ที่ยอมตัดสินใจเลือกซื้อเรือดำน้ำจากจีนต่อ ที่ลุงตู่ได้ตกลงทำสัญญาเอาไว้รวมไปถึงสนองความต้องการของกองทัพเรือทุกอย่างด้วย จากท่าทีเดิมที่เดินเกมพลิ้วไปมาไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่าง แถมทำตัวตลกร้ายที่สุดก็คือ ออกมาประกาศลั่นใส่เขมรว่า จะไม่ยอมถอยทหารออกจากตัวปราสาทตาเมือนธมเด็ดขาด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ออกประกาศให้ทหารไทยถอยออกจากพื้นที่ด้วยปากของตนเอง และปล่อยให้ทหารเขมรเผาศาลาตรีมุขและปล่อยให้ทหารเขมรแอบเข้ามาขุดหลุมบังเกอร์กินแนวเขตเข้าพื้นที่ประเทศไทยที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี และแน่นอนว่าข่าวที่ดูเหมือนว่าตระกูลชินกำลังจะหมดอำนาจทางการเมืองลง ยังส่งผลเสียต่อตระกูลฮุนของเขมรแบบเต็มๆ ที่ทำให้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเริ่มอ่อนข้อลง ตอนนี้ทหารไทยชี้ให้ถอยกำลังออกนอกพื้นที่ภัยก็ต้องทำตาม แถมต้องให้ทหารเขมรช่วยกันถมดินบังเกอร์ที่ขุดกันยาวเข้ามาในประเทศไทยทั้งหมดกลับคืนด้วย และสิ่งที่ตระกูลฮุนของเขมรหวาดกลัวที่สุดก็คือเมื่ออำนาจทางการเมืองของตระกูลชินสิ้นสุดลง ภาพต่อมาก็คือการตรวจล้างแรงงานเถื่อนชาวเขมรนับหลายล้านคนจะถูกผลักดันกลับเขมรทั้งหมดแบบเพี้ยนเตียน และการปิดพรมแดนค้าขายกันทั่วประเทศแบบไม่มีกำหนด จะเป็นการตอบโต้เอาคืนเขมรแบบเจ็บแสบที่สุด ถ้าไม่มีรถน้ำมันวิ่งเข้าเขมรถ้าไม่มีไฟฟ้าส่งให้เขมรถ้าไม่มีก๊าซหุงต้มส่งเข้าเขมรถ้าปิดจุดผ่านแดนทุกจุดของเขมร ถ้าปิดทุกเที่ยวบินไปยังเขมรถ้าปิดการส่งสินค้าไทยเข้าเขมร อยากจะเห็นเหมือนกันว่าพี่ใหญ่อย่างจีนจะช่วยเหลือเขมรได้อย่างไร สุดท้ายบีบให้เขมรหันหน้าไปพึ่งพาเวียดนามแทน และปล่อยให้เวียดนามขยายอำนาจลงมารบกับจีนในเขมรแทน ดูแล้วสมน้ำสมเนื้อกันมากที่สุดเพราะเวียดนามไม่เคยกลัวมหาอำนาจอย่างจีนเลยและตามมาด้วยภาพของสงครามกลางเมืองของเขมรกลับมาใหม่อีกครั้งฝ่ายหนึ่งสนับสนุนจีนอีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนเวียดนาม บางทีการบังอาจพาคนขึ้นไปร้องเพลงชาติเขมรบนตัวปราสาทตาเมือนธมในเขตพื้นที่ประเทศไทย อาจจะเป็นภาพสุดท้ายของชนชาติเขมรกับออกญานายภูมิธรรมก็ได้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ